ลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะและอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
สวัสดีครับ คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
72ฮะ ครับ
72เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
อ๋อก็คือเมื่อก่อนเคยทดลองทานตัวอื่นมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นผล
ประมาณ2 เดือน คือถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ทานฮะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะก็เห็นบุ๊กออกก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
5 ซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1 กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซอง1กล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
เดือนหนึ่ง ครับซองแรก ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 100%นะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยไหมคะค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงอะค่ะช่วย แนะนำนะคะว่ากรณีคนที่มีปัญหาแบบนี้ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะให้แนะนำเลยค่ะ
ครับ ครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้น นะครับก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
หนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะค่ะแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
ครับ มาไปตั้ง3-4
ค่ะ
ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อ สัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ อ๋อ ใช่จริงๆด้วย
พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียวแต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะ ก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหมคะ
ค่ะปวด ใช่คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ หลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือ
ค่ะ
มาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพง
ค่ะ
ราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ อืม
มันคุ้มจริงๆค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย
ค่ะ
ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะบวมทั้งสองข้างนะคะ
อ่า
แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบทรมานมากใช่ไหมคะ ตอนที่ปวดเนี่ย
โอ้ปวดข้อเข่าปวด ปวดบอกไม่ถูกแล้ว
ปวดบอกไม่ถูกเนาะก็เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ปวดอะค่ะปวดยังไงอะค่ะ
ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็น เสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบเดินแล้วมันดังกุบกับ
ค่ะ
แบบ
เดินได้ยิน
เดินมันข้ามัน แล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะเดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะเวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
ครับเดินแล้วปวด ก็แป๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะแล้วก็เป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสัก 6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีมาแล้วนะคะเคย
ที่เป็นจริงๆนี่2 ปี
2 ปีที่เป็นหนักมากๆค่ะแล้วเคยไปหาคุณหมอมาเลยคะ
หนักที่สุดแล้ว 2 ปี แต่ตั้ง เคยไปฉีดไอ้เข้มที่มันโป่งอะ
ค่ะ
ฉีดเข้าเส้นตรงนั้นไม่ให้อะ
ไม่หายเนาะ
ผมไปบ่อยเลยฉีดเป็นปีเลย
อ๋อฉีดเป็นปีนะคะฉีดมาแล้วก็ไม่หายเนาะแล้วก็หลังทานล่ะคะผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ไม่ให้ ตั้งทานแล้วที่ข้ามบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบหนักอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่ามีอาการปวดเข่าที่หนักมากๆแต่ว่าเพียงทานไปแค่2กล่องเนาะ2 กล่องแล้วก็อาการหายปวดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ให้แบบ มันก็ให้ดีกว่าเก้าอะ
ค่ะแล้วถ้าเทียบความคุ้มค่ากับราคาค่ะคุณพี่บุตรมองว่ามันคุ้มค่าไหมคะกับการลงทุนครั้งนี้ค่ะ
มันดูทีแรกเหมือนคิดว่าแพงนะ
ค่ะ
ถ้าลองได้ลองเอามาซื้อเอามากินเอามาทานดูนะ
ค่ะ
ผมว่าคุ้มค่านะ
อือหือ